สวัสดีค่ะ รายการ Library for You นะคะ สาระน่ารู้ทั่วบันเทิงวันนี้นะคะ เรายกกองทัพของทีมงานมาถ่ายทำนอกสถานที่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็บรรยากาศดีๆค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะแถมยังมีเสียงเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยค่ะเงินกำนันค่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาต้องมานะคะ กับการชม Library for You ในครั้งนี้ค่ะ ซึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดเรามีนวัตกรรมแอบแฝงอยู่กับ การสร้างบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเรือนไทยอีสานนะคะ ซึ่ง จะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือนวัตกรรม ใน EP ที่ 47 นะคะ เป็นการใช้พลังงานบริสุทธิ์ค่ะ จากแสงอาทิตย์ โดยใช้โซลาร์เซลล์ค่ะ แล้วเขาจะมานำมาใช้การให้เกิดประโยชน์อย่างไร เรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะ เรามาทำความรู้จักกับแขกรับเชิญท่านแรกกันค่ะ ดร.ประชาคำภักดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ โดยรอบๆแล้ววันนี้ของเรา
ครับ ก็บรรยากาศดีนะครับวันฝนพรำแล้วกันผมใช้ว่าเราก็อยู่ในฤดูฝนแล้วก็อากาศสบายๆนี่ฝนหยุดตกพอดีด้วยนะครับตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นใจให้กับการไลฟ์
ครับ
Library for You ครั้งนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งอยากจะถามอาจารย์ว่า เรามีเครือข่ายความร่วมมือระหว่างสำนักวิทยาบริการ และคณะวิศวกรรมศาสตร์อย่างไรบ้างคะอาจารย์
โอเคครับครับก็คือ ตอนนี้เรามีโครงการที่ทางท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการอาจารย์ภาคภูมิก็ได้มาหารือ
ค่ะ ค่ะ
ในการทำความร่วมมือในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทน
ค่ะ
หรือใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
โดยจะมีการประเมินในการติดตั้ง solar rooftop ก็คือติดตั้งบนหลังคาของอาคารสำนักวิทยาบริการ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ก็มีความได้หารือกันและไปบ้างแล้ว
ซึ่ง ได้ดำเนินการไปถึงระดับหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
เหลือเพียงแค่การที่จะก่อสร้างนะคะในอนาคต
ใช่ครับ
ซึ่งอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนในการติดตั้ง เป็นยังไงคะอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าความซับซ้อนหรือยากง่ายของการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็ในเบื้องต้น ทางคณะวิศวะก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญนะครับจากทางคณาจารย์และก็โดยคณบดีได้อนุญาตให้เราเข้าไปทำการสำรวจ
ค่ะ ค่ะ
ประเมินนะครับร่วมกับทางภาคเอกชน ที่เข้ามา
ค่ะ
ร่วมแล้วก็เราได้ร่าง TOR แล้วก็ประเมินศักยภาพบนพื้นที่ของสำนักวิทยาบริการที่มี2อาคารนี้ก็จะประมาณประเมินและน่าจะได้ประมาณ200กิโลวัตต์
ค่ะ แล้วสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทนไฟฟ้าจริงได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
นะครับ ครับโดยการประมาณการในครั้งนั้นเราก็ ประมาณสัก ถ้าใช้แบบ ติดตั้งประมาณ200กิโลวัตต์นี่ก็เกือบเต็มที่นะฮะเกือบ 50% ของการใช้งานแต่เนื่องจากมันเป็น
ในหนึ่งวันใช่ไหมคะ
ครับในรอบเพราะจริงๆแล้วเราประเมินกันเป็นรอบปี ครับแต่ว่าด้วยปีที่ผ่านมามีสถานการณ์โควิด
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีการใช้งานไม่มากนักแต่ว่าถ้าเกิดมีการใช้งานมากๆก็อาจจะมีสัดส่วนของการใช้พลังงานจากเซลล์แสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นถ้าเกิดมีการติดตั้งจริงครับ
ซึ่งมีความคุ้มค่าแล้วทดแทนกันใช้เพราะว่าสำนักวิทยาบริการเราจะมีการเปิดแอร์เปิดไฟ
ครับแน่นอนเลยฮะก็ใช่ก็คือจากการประเมินจากปัจจุบันด้วยราคานะครับระยะเวลาคืนทุนอาจจะอยู่ประมาณ5ปีนะครับประมาณนี้แล้วก็การลงทุน
ในบางส่วนตลอดเวลาค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันผมคิดว่า ก็เหมาะสมถ้าสมมุติว่าทางมหาวิทยาลัยมีนโยบายเปิดให้กับทุกคณะทุกสำนักได้ดำเนินการประเมินศักยภาพนะครับ แล้วก็ภายใต้งบประมาณ ที่มี
ที่มี
ครับครับ
นะคะซึ่งผู้อำนวยการและก็สำนักวิทยาบริการ มีกิจกรรมห้องสมุดสีเขียวค่ะอาจารย์ซึ่งจะเป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มาใช้ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความคุ้มค่าและความร่วมมือระหว่างสำนักวิทยาบริการแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ
คือ ครับผมมองในเรื่องของนอกจากเราจะได้ความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐศาสตร์และเรื่องเงินนะเนาะแต่ผมว่าการสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ecosystem ให้นักศึกษาตระหนักเห็นถึงพลังงานทดแทนการความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของพลังงานเหล่านี้เนี่ยอันนี้ผมว่าเป็นเชิงผลกระทบที่มีมากกว่าตัวเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับที่จะเกิดขึ้น
จึงมีที่มาของโครงการเฮือนกำนันแห่งนี้ซึ่งเป็น smart home ค่ะอาจารย์
อ๋ออยากหมายถึงว่าอยากจะทราบที่มานี่ก่อน
ใช่อาจารย์ต้องเล่าที่มาก่อนว่า
<laughs> โอเค
smart home คืออะไรเฮือนกำนันคืออะไรนอกจากเฮือนอีสานแล้ว
โอเคครับ อ่าฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าย้อนกลับมาดูตัวอุทิศเงินกำนันจริงๆเงินกำนันนี้อยู่ภายใต้โครงการของอุทยานศิลปะวัฒนธรรมอีสานและลุ่มน้ำโขงนะครับ
ค่ะ
ครับโดยมหาวิทยาลัยได้แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับหลายสิบปีแล้วนะครับเงินหลังนี้ก็ได้ถูกทางอาจารย์ขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะอาจารย์สุริยาก็เป็นผู้ริเริ่มในการที่จะนำเงินกำนันจริงๆจากข้างมหาลัยมานะครับแล้วก็เอามาตั้งแล้วก็จะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมอีสาน
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเป็นเฮือนที่ครบวงจร ในการ ช่วยประยุกต์ใช้ให้นักศึกษาได้มาใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เรามาเฮือนกำนันคาเฟ่นะคะเรามาทำความรู้จักกันกับผู้ประกอบการท่านหนึ่งซึ่ง
ครับ ครับ
จะมาให้สัมภาษณ์ได้ยินข่าวว่าเป็นศิษย์เก่าด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็คือเป็นนักศึกษาที่เคยทำโปรเจกต์งานวิจัยนี้ด้วยเป็นผู้ช่วยวิจัยนะตอนนั้นนะครับทำเขาอยู่ปริญญาตรีตอน5ปีที่แล้วนะ5
ค่ะ
ปีแล้ว นะครับก็มีโครงการ คือหลักๆก็คือนอกจากเป็นเทนิสารแล้วทางคณะกรรมการก็บอกว่าอยากให้ใส่ ความเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรม
ค่ะ
นะครับทางคณะทำงานวิศววิทยาศาสตร์และก็ งานศิลปะประยุกต์ก็ได้ร่วมออกแบบร่วมกันนะครับก็เป็นที่มาเราติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดตั้งระบบ IoT
ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยน้องมาร์คด้วยกันเนาะนะครับผู้ประกอบการก็
ค่ะ
ตอนนั้นเขาก็เป็นนักศึกษาก็ได้มาร่วมทำงานเป็นโปรเจกต์นักศึกษาครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักด้วยการพูดคุยกันกับน้องนะคะ
ครับ
น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องรักสิทธิ์กำเนิดสิงห์ค่ะผู้ประกอบการเฮือนกำนันคาเฟ่ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนอกจากจะให้แนะนำตัวดูสิคะเครื่องดื่มของที่ร้านน่ารับประทานไหมคะอาจารย์
ครับ ครับผม ครับก็เบื้องต้นนะครับผมชื่อนายลักษิตกำเนิดสิงห์นะครับเป็นศิษย์เก่าคณะวิศวกรรม
ค่ะ ค่ะ
รุ่นที่27นะครับ EE 22นะครับจบภาคไฟฟ้า
ค่ะ
และอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง วันนี้ก็ รู้สึกดีมากนะครับที่ได้มาออกไลฟ์ด้วยแล้วก็ได้
ค่ะ
ดูบรรยากาศรอบข้างด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับเครื่องดื่มที่ทางกำนันคาเฟ่ได้
ค่ะ
นำมาเสนอวันนี้แล้วก็ให้ทางพี่พิธีกรและอาจารย์ได้ชิมกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะรสชาติอร่อยค่ะอาจารย์ชิมแล้วยังคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจิบเลยครับ
ลองจิบเพื่อจะได้รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยดูหน้าตาพิธีกรกับแขกรับเชิญนะคะ
ครับ
ครับผม
ครับเขาบอกว่าเป็นขั้วกลางเมื่อกี้ผม
อ๋อเหรอคะ
ครับ
นะครับ
โอเคค่ะรสชาติใช้ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
ใครอยากจะรู้ว่าเราพูดความจริงหรือไม่จริงต้องมาที่นี่นะคะ
เยี่ยมเลยครับ
ครับ
เฮือนกำนันคาเฟ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้น้องมัชนะคะเล่าถึงที่มาของการเข้ามาประกอบธุรกิจร้านกาแฟที่นี่ค่ะทำไมถึงเลือก location เฮือนกำนันคาเฟ่ค่ะ
ครับก็เรื่องการเลือกเงินกันนั้นก็ได้หลายผู้ประกอบการที่มีการเปิดจะซื้อจะจ้างไปเนี่ยก็ตอนนั้นเองเนี่ยมหาลัยก็เปิดสักช่วงหนึ่งแล้วแต่ก็
ค่ะ
ยังไม่มีผู้ประกอบการหรืออะไรใครมาสนใจ แต่วันนั้นเองผมก็ขอเล่าไว้เลยกันก็คืออาจารย์ประชาเนี่ยนะโทรมาหาผมว่าเฮ้ยเงินกำนันเปิดให้ผู้ประกอบการนะครับมาลงทุนทำเงินกับคณะคาเฟ่นะคุณอยากมาแบบพัฒนาตรงนี้ไหมอะไรครับซึ่งในปกติแล้วผมก็ทำโปรเจกต์จบอยู่เนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมมองเห็น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าตัวเราที่ทำโปรเจกต์จบเนี่ยเราอยากเห็นว่าให้น้องๆนักศึกษาหรือเพื่อนๆเนี่ยมาใช้บริเวณนี้ถ้ามองรอบข้างนี่คือมีทั้งแม่น้ำใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ ใช่
สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อแบบเวลาเราอ่านหนังสือหรือเครียดอะไรเราอยากหาพื้นที่พักผ่อนนะครับแล้วก็มีบรรยากาศดื่มเครื่องดื่มอะไรอร่อยอะไรอร่อยประมาณนี้ครับผมครับ
ซึ่งจะเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วย
ใช่ใช่ครับ
พื้นที่สีเขียวเยอะมากล้อมรอบ เฮือนกำนันของเราเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ นวัตกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่ง
เดี๋ยว
ครับ
เราจะมาชมกันก่อนว่าพื้นที่โดยรอบเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า เอ๊ะเสียงแว่วๆนี่คือเสียงอะไร
เอาได้เลยฮะ
อาจารย์ประชาจะต้องเป็นคน guideline ให้นะคะว่า
โอเคครับ
ใครทำอะไรอยู่ไหนคะเนี่ยอาจารย์
ครับก็ จะลุกขึ้นไปดูนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญนะคะ
ครับก็คือที่ ที่เราได้ยินเสียงอยู่นี้นะครับ ก็เป็นทางด้านชมรมดนตรีนะครับนำโดยครับคณะวิศวะนะครับ
ค่ะ
ที่เข้าใจว่าเขาได้คุยกับทางมาร์ทและก็ผู้ประกอบ
ที่ร้าน ครับ
ค่ะ
การนะครับเขาก็ได้มาจัดกิจกรรมนะครับ
ครับ
ก็เป็นแค่ช่วง kick off นะครับ ช่วงเริ่มต้นก็ช่วงเช้าจะมีดนตรีเบาๆ
ใช่
แล้วก็มีน้องๆเข้ามา
ค่ะ
ครับ
บรรเลงนะครับ และคงจะมีกิจกรรมอื่นๆผมไม่แน่ใจทางผู้ประกอบการคงได้ดีลกับทาง
ครับ ใช่ครับก็เบื้องต้นก็มีชุมนุมน้องๆแต่ละคณะนะครับที่สนใจที่อยากเข้ามาจัด
สโมสร นะ
ค่ะ
กิจกรรมณแห่งนี้นะครับเพราะว่า ด้วยตัวพื้นที่กิจกรรมเองเนี่ยมีทั้งลานกิจกรรมแล้วก็บริเวณรอบข้างมันค่อนข้างร่มรื่นนะครับ
ที่แน่ๆคือมาใช้พื้นที่ฟรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็อันนี้ทางร้านยินดีสนับสนุนน้องๆนักศึกษาอยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งนอกจากจะสนับสนุนกิจกรรมแล้วได้ทราบข่าวว่าให้ทุนการศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
อ้าวใช่ครับ
ให้ทุกปีไหมคะเนี่ย
ก็ ให้ทุกปีอยู่แล้วครับผมครับ
ว้าว ดีจังเลยนะคะเรามีผู้ประกอบการใจดีค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าแผงโซลาร์เซลล์ที่อยู่ข้างล่าง
ครับ
จะเป็นอย่างไรคุ้มค่ากับการใช้ การดำเนินธุรกิจมากน้อยแค่ไหนไปกันค่ะเชิญค่ะ
ครับ คือ ผมขออธิบายระหว่างเดิน
ค่ะได้ค่ะ
อ่า
คือในเบื้องต้นเนี่ยครับเรา ตัวผมเองทำโซล่าตั้งแต่ที่ยังเรียกว่ายัง
ค่ะ
เรียนไม่จบแล้วกันนะครับแล้วเราก็เห็น หลายๆอย่างที่มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าคือร้านกาแฟเนี่ย
อ๋อ
เรา สัดส่วนใหญ่เลยเราจะใช้ช่วงกลางวันช่วงที่มีแดดนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผมก็เลยเลือกใช้โซลาร์เซลล์ที่จะมาติดตั้งนะครับบริเวณนี้เพราะว่า
ค่ะ
ร้านกาแฟมันก็เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าถึง
ค่ะ
5 โมงเย็นนั่นหมายถึงว่าช่วงที่มีแดดนะครับเราก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ได้ค่อนข้างที่จะเต็มที่เลยนะครับครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
ซึ่งนี่คือแผงโซลาร์เซลล์ที่น้องมาร์ชเคยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เป็นนักศึกษา
ครับ ครับ
ตอนนั้นทำอะไรบ้าง
ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการใช้ระบบแบบ off-grid ก็คือมีแบตเตอรี่ด้วยนะครับซึ่ง
มีแบตเตอรี่
หลักการทำงานของ off-grid ก็คือเขาจะเอาไฟแสงพระอาทิตย์เนี่ยมาชาร์จลงแบตเตอรี่ก่อนแล้วก็จ่ายเข้าสู่ไฟบ้านนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่า
ค่ะ
ตอนนี้มันเทคโนโลยีเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนไปใหม่ค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งแผงที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยก็คือ545วัตต์แต่ก่อนเนี่ยก็คือประมาณสัก300
ค่ะ
ในรุ่นแรกๆเราใช้แผงเก่าที
ค่ะอาจารย์
ครับ
่ทางเราขอยืมมานะครับขอจากพื้นที่ของโซลาร์ปั๊มการเกษตรที่เขาทิ้งไว้แล้วเราก็
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ยืมมาติดตั้ง
ครับ
ค่ะ
น่าจะ100 กว่าวัตต์200 กว่าวัตต์ตอนนั้นนะครับต่อแผงแล้วก็ได้น้องมาร์ทแล้วก็รุ่นพี่รุ่นน้องของเขาผมทำโปรเจกต์นี้ประมาณ4
ใช่ใช่ครับ ครับ
ปีนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
การบริหารจัดการไฟฟ้าการบริหารจัดการน้ำ
ค่ะ
ครับ
นะครับจริงๆก็มีหลายๆส่วนเข้ามาร่วม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่เราอยากจะโชว์นวัตกรรมจากบ้าน ตอนนั้นเราทุกคนจะมองบ้านกำนันนี่เป็นบ้านผีสิงบ้าง มันมืดๆครับ10 กว่าปีที่แล้วนี่ไม่มีใครกล้าเดินผ่านน่ากลัว
น่ากลัวใช่ใช่
ทีนี้เราก็เลยบอกว่างั้นก็ขอให้มันสิงด้วยเทคโนโลยี
ค่ะ
IoT แล้วกัน
ครับ
นะครับสิงด้วยนวัตกรรมแล้วกัน ให้สิงสถิตอยู่ตรงนี้เผื่อสักวันหนึ่งจะมีใครหรือผู้ประกอบการคนไหนสนใจก็ได้เข้ามาใช้ประโยชน์
ค่ะ
อันนั้นคือนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับของหน่วยงานทรัพย์สินบ้างหน่วยงานสำนักวิจัย
ค่ะ
นะครับ ตอนนั้นก็ได้หารือกันในคณะกรรมการ
ค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้ก็ได้เจอผู้ประกอบการที่กลับมา
<laughs> ครับผม
อันนี้ผมเพิ่มเติมให้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจริง ๆ แล้วแผงเก่านี้เขา บริจาคให้น้องๆชุมนุมรีนิวไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ให้เขาติดตั้งใหม่เลยผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะว่า นวัตกรรมที่เราใช้พลังงานไฟฟ้าแล้ว สามารถประยุกต์ใช้กับที่ทางร้านได้จริงซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าข้างใน ก็ใช้พลังงานเพื่อทดแทนไฟฟ้าจริงใช่ไหมคะ
คือ ครับผมขออธิบายตัวระบบนี้นิดนึงนะคือที่เราเอามาใช้เขาเรียกว่าแบบ on grid นะครับ
ค่ะ
คำว่า on grid นี่คือเราจะ
จริงๆเดินไปดูอินเวอร์เตอร์เลยก็ได้นะ
อ๋อมีอินเวอร์เตอร์อยู่ข้างในด้วย
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เดินไปดูหน่อยก็ได้ move นิดนึง
ค่ะ
ครับครับ
โอเคจากที่เมื่อกี้นะครับก็คือเราจะทางผมจะขออธิบายเพิ่มเติมก็คือตัวนี้เราใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์แบบ on grid คำว่า on grid เนี่ยคือเขาใช้ไฟร่วมกับตัวระบบของการไฟฟ้านะครับอย่างเช่น
อืมค่ะ
ร้านกาแฟตอนนี้ใช้ไฟอยู่10โซลาร์ผลิตได้10นั่นหมายถึงว่าอีก6เนี่ยจะมาจากการไฟฟ้าเพื่อให้ load เนี่ยเพียงพอต่อการใช้ไฟนะครับมันก็เลยเป็นรูปแบบที่แบบเขาเรียกว่า
ค่ะ
balance ระหว่างโซลาร์เซลล์กับการไฟฟ้าประมาณ
แปลว่าเป็นการระบบผสมผสานกันกับการใช้พลังงานที่ทดแทนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
50-50%ไหมคะถ้าพูดถึงว่าความ
ก็ คือในเรื่องของ50เนี่ยเราบอกไม่ได้อย่างเช่นถ้าผมติด10กิโลวัตต์แล้ว
ค่ะ
โซลาร์เซลล์วันนั้นแดดมันผลิตเต็มที่เลยได้10กิโลวัตต์การไฟฟ้าอาจจะใช้แค่1ก็ได้เราใช้โซลาร์เซลล์10
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ครับ
ผมเสริมนิดนึงก็คือ
ค่ะ
ระบบโซลาร์เซลล์ที่เขาเรียกว่า on grid เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตอนกลางวันเนี่ยเรามีพลังงานแสงอาทิตย์เยอะสมมุติว่า
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
พลังงานของเงินกำนันเนี่ยที่ทำกาแฟเนี่ยใช้ 100% ถ้าโซลาร์เซลล์สมิธผลิตได้100 ก็แสดงว่าเขาไม่ต้องจ่ายไฟให้การไฟฟ้า
ค่ะ อ๋อค่ะ
เลย แต่ถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตได้สัก 80 เขาก็ต้องแต่
ค่ะ
load เนี่ยต้องการ100เขาก็ต้องจ่ายแค่
ใช่
20นะครับต่อมาตอนเย็นๆหน่อยแสงอาทิตย์หรือฝนตกเมื่อกี้นะฮะ
ค่ะอาจารย์
แสงอาทิตย์มันน้อยอาจจะเหลือแค่ 20 หรือ 30% แต่ load เขายังใช้เดิมยังชงกาแฟคนยังหนาแน่นมาเป็นร้อยเป็นพันเหมือนเดิม ก็สามารถใช้พลังงานไฟฟ้าอีก 70
ในการประมวลผลของแต่ละวัน
ครับ
อ๋อแปลว่าความคุ้มค่าที่เราลงทุนในก่อนหน้านี้จนมาถึงผู้ประกอบการก็ถือว่าคุ้มค่า100%นะคะอาจารย์ในการใช้งานได้จริงใช่ไหมคะ
ครับจริงๆเขาอยากจะติดเพิ่มอยู่นะ
คือ ใช่ครับคือเรื่องคุ้มค่า
ในอนาคต ค่ะ
เนี่ยมันต้องมองระยะไกลดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ
โซลาร์เซลล์เนี่ยปกติแล้วการคืนทุนไม่ว่าจะบริษัทเอกชนใหญ่ๆที่เขาทำกันเนี่ยจะคืนทุนอยู่ประมาณ4ปีถึง5ปีนะครับก็ขึ้นอยู่กับ
อืม ค่ะ
load ที่เราใช้ในช่วงกลางวันที่เขามีแดดนะครับแล้วถ้าผสมผสานไปเรื่องของมิเตอร์ไฟฟ้าอีกก็คือเขาเรียกว่าแบบ
ค่ะ
TOU time of use ที่ตอนนี้การไฟฟ้ามีให้เปลี่ยนรูปแบบมิเตอร์ในช่วง
ค่ะ
on peak แล้วก็ off peak on peak นี่คือช่วงกลางวันนะฮะค่าไฟจะแพง
ค่ะ กลางวัน อ๋อใช่ใช่
อยู่ที่ 4บาทต่อ unit แต่ตอนกลางคืนเนี่ยครับก็คือ
ค่ะ อืม
off peak เขาจะอยู่ที่2บาท unit ผู้ประกอบการหลายๆที่หรือ
ค่ะ
คนที่อยู่บ้านนะครับเขาก็เลยเลือกใช้โซลาร์เซลล์ในช่วง
ค่ะ
on peak ก็คือช่วงกลางวัน
ค่ะ
เขาจะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ในช่วงค่าไฟการไฟฟ้าแพงคราวนี้เขาค่อยมาซื้อไฟการไฟฟ้าถูกในช่วง off peak นะฮะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ระบบ on grid เนี่ยอาจจะทำให้การคืนทุนตรงนี้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ผมเสริมอีกนิดนึงในพลังงาน ครับอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พลังงานไฟฟ้าสมมุตินะฮะก็ติดเยอะๆ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ที่มันเหลือใช้นี่ก็ไม่หมดเขาอาจจะมีการ
ค่ะ
storage ก็คือเก็บด้วยแบตเตอรี่จะเป็น power wall
อ๋อที่บอกเมื่อกี้ค่ะ
หรืออาจจะมีรถไฟฟ้าเข้ามาเชื่อมต่อเป็นชาร์จคือไฟเนี่ยมันได้ฟรีจากโซลาร์เซลล์
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เขามีรถไฟฟ้ามาเขาก็เสียบก็เหมือนกับเป็น generator เคลื่อนที่ได้เป็นแหล่งเป็น UPS ที่สามารถเคลื่อนที่จ่ายไฟที่ไหนก็ได้โดยดึงพลังงานมาจากที่เฮือนกำนัน
อ๋อ
ครับ
อ๋อเหรอคะโอ้ประสิทธิภาพของการประมวลผลค่อนข้างเยอะเลยนะคะถ้าพูดถึงว่าความต้องการสมมติว่าในอนาคตก็ต้องขายได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็จะเป็นส่วนเกิน ครับ
ขายง่ายไหมคะ
ถ้า ก็แน่นอนครับถ้าเกิด ทางผู้ประกอบการผลิตเยอะๆต่อไปนี่
ค่ะ ค่ะ
รถใครมีรถไฟฟ้ามาขอซื้อผ่านมิเตอร์
อ๋อชาร์จตรงนี้ได้เลย
วันนี้เติม ชาร์จขอชาร์จ100หรือมือถือเมื่อกี้ก็ชาร์จ
ค่ะ
iPad เนี่ยต้องจ่ายเงินนะต่อไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผู้ประกอบการใจดีให้ฟรี
ค่ะ ค่ะ
เป็น CSR ก็มองอีกมุมหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะเพราะว่าเขาก็
ค่ะ
ยอมที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ดึงดูด ลูกค้าเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่นโยบาย
ครับ
นะครับ
ค่ะก็ได้ทราบแล้วนะคะว่า พลังงานโซลาร์เซลล์จากแสงอาทิตย์เนี่ยดีกับเราอย่างไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูค่ะว่าเฮือนกำนันที่เป็นคาเฟ่ค่ะ ผู้ประกอบการจะ present อะไรให้เรารับทราบบ้างนะคะ
ได้เลยครับ
เมนู
เชิญค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยว
เมนูอะไรดีคะอาจารย์
เชิญข้างในฮะ ก็ ได้ครับ ก็อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านก็อาจจะดู เขาเรียกว่า คึกคืนนิดนึงนะครับอาจจะเสียงเพลงตรงนี้นิดนึงแต่ก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมภายในร้านนะครับอันนี้ก็เราก็ใช้ในเรื่องของสิ่งที่เราเรียนจากที่นี่ด้วยนะครับผมจบวิศวะไฟฟ้าก็พยายามออกแบบงานระบบไฟแล้วก็ระบบแอร์
คึกคืนนะคะ
ส่วนตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นไม้นะครับที่เราพยายามประยุกต์ให้ตัวการก่อสร้างเข้ากับตัวบ้านมากที่สุด ก็ภาพรวมข้างในก็เป็นไงฮะก็
คืออยากให้เสริมระบบท่อนิดนึงจะเห็นว่าเขาทำแบบรองมาลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าท่อ
คือ ที่เป็นท่อเหล็กเนี่ยคือเบื้องต้นเองเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของการความปลอดภัยในตัวบ้านด้วยเพราะว่าบ้านค่อนข้างอายุเก่าแล้วก็เป็นไม้นะครับก็พยายามที่จะ save ให้มากที่สุดเพราะว่าไฟแต่ละจุดที่เราใช้ค่อนข้างมากนะครับ